ได้กินยังนี่เนาะแม่ครัว
โอ้ได้มื้อนี้ เกี่ยวข้าวมื้อแรกค่ะ ลูกก็ต้องเลี้ยงกับข้าวก็ต้องเฮ็ดมาให้
เมนูอะไร
พี่รถเกียวนะคะ นี่ได้เป็ดเมนูเป็ด ผัดเผ็ดเป็ด ผัดเผ็ดเป็ดค่ะทุกคน เออ แจ้งยัง น่ากินบ่
โอ้ย
เพราะว่ามื้อนี้พาน้องแฝดไปหาหมอมาก็เลยแวะโลตัสเล่นกับข้าวมาหลายค่ะซื้อกับข้าวเบิด3,000ของสดได้เป็ดค่ะผัดเผ็ดเป็ดไปให้ทีมงานแรง จักสิแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้เด้อบ่ได้ซิม ก็จะใส่อันนี้ไปใบมะกรูดตะไคร้ซอย ไม่มีไอ้นี่นะ อันพริกไทยไหม พริกไทยเม็ดอะ พริกไทยสด ใส่ส่ำเฮามีนี่ล่ะ ทีมงานรถเกี่ยววันนี้มี4ชีวิต5ชีวิตกับแดน เอ้า น้องก็ฮ้อง น้องแฝดก็ฮ้อง ได้ยินเสียงบ่ ว่ามีคนอยู่หน้าบ้านนะ อ้นอัวครัวมากเลยค่ะตอนนี้เสียงร้องลูกนะ เสียงร้องน้องแฝด ตอนนี้ก็ได้20วันแล้วจ้า
7 21
21วัน
ได้3สัปดาห์ ของเราเพิ่ง33สัปดาห์
ซิม เข้มไหม กินกับข้าวพอดีเลย น้ำขลุกขลิก กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะจ๊ะ เป็ด1.5 กิโล โลละ100 บาท เป็ดปักกิ่งเป็ดปักกิ่ง เดี๋ยว รอบสอง หรือว่าเราบ่ได้กินรสจัดโดนนะ
ก็ให้ ขอซิมหน่อย
ต่อไปใส่น้องเขตซิมเด้อ
เนี่ย
เดี๋ยวยังไม่ได้คนเลยค่ะ มนุษย์ก่อน ของมนุษย์ก่อน แซ่บปะ
หวาน
หืม
ไป หวานไหม
พอละ
สิบหมวกบ่เชื่อ
เอาก็เมื่อกี้น้ำตาลมองกันมันบ่ทันละลายเนาะ อร่อยไหม อร่อย
หวาน
หืม
หวานเจี๊ยบ
ไม่หวานหรอก